Honda ครับ Civic เครื่อง1,800 FD เสียงเป็นเงี้ยสั่น เดี๋ยว ไปก่อน โอ้สั่นเป็นเจ้าเข้าเลยมันสั่นงี้ไหมตอนมา
สั่น
สั่นงี้นะครับแล้วบอกว่ารถเดินนิ่งนิ่งได้ไง
ไม่
แล้วรื้ออะไรมั่งเนี่ย
ฮะ
ทำอะไรมั่งเครื่อง
โอ้ก้านโคตรไอ้ก้านขาดเลย
โอ้ทำเครื่องใหม่วะ
ครับ
โอ้
มาร์คเบอร์ตรงรับประกันชัวร์
โอ้วิเคราะห์ยากนะถ้าช่างไม่เก๋าจริง
นั่นแหละ
แล้วใครอยู่นึกว่าต้องรื้อใหม่ตามหลักถ้าไม่นี่นึกว่าเป็นที่ข้างในอ่ะ ดับเครื่องไป ท่อไหนไม่แน่นหรอ ดับเลยครับ แล้วไอ้ท่อลมนี่หายไปไหนเส้นหนึ่งเนี่ยท่อเนี่ย
ไม่มีไม่ทำงานเลยนะไม่ได้ใส่
มีลมไหม
ไม่มี
ไม่มีอะไรนะตัวนี้นะ
ไม่มีอะไรเลย
อันนี้แน่นนะโอเคนะ
แน่นหมดเลย
ถอดไปเห็นแล้ว
เอาไปแจก ไอ้ที่ล็อก
ถอดปลั๊กไฟก่อน โอ้โหเดี๋ยวอันนี้เอาออกเลยอายเขา วัดแล้วครับมันเสีย